ก็สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะวันนี้ก็จะนำเสนอเรื่องของทศนิยมนะคะสำหรับเดือนนี้เราก็จะเรียนเรื่องทศนิยมกันนะคะโดยคุณครูกมลทิพย์คนขยันนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าทศนิยมที่เราเรียนจะ เรื่องแรกนั่นคือเรื่องอะไรนะคะนั่นก็คือการเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นตัวประกอบของสิบของร้อยหรือของพันนะคะให้อยู่ในรูปทศนิยมได้นั่นเองนะคะต่อไปนะคะพอเรารู้เนื้อหาที่เราจะเรียนแล้วนะคะเราก็มาดูกันว่า,าจุดประสงค์เป็นยังไงนะคะมาดูจุดประสงค์นะคะจุดประสงค์ข้อที่1ก็คือนะคะ เขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นตัวประกอบของสิบของร้อยและของพันในรูปทศนิยมได้นะจากนั้นนะคะพอเราเขียนเสร็จแล้วเราก็มาดูกันว่าตัวประกอบคืออะไรนะคะตัวประกอบของจํานวนนับใดก็คือจํานวนนับที่หารจํานวนนับนั้นได้ลงตัวเช่นตัวประกอบของ4ี่ก็คือจํานวนนับที่หารสี่ได้ลงตัวได้แก่อะไรบ้างนั่นก็คือมีอะไรบ้างคะ อ่าจูดต้องค่ะก็คือมีหนึ่งหนึ่งก็หารสี่ได้ลงตัวนะคะมีอะไรอีกคะใช่ค่ะมีสองนะคะสองก็หารสี่ได้ลงตัวนะคะมีอะไรอีกคะอ่าจูกต้องค่ะก็มีสี่นะคะสี่ก็หารสี่ได้ลงตัวนั่นเองอ่ะเรามาดูกันต่อนะคะยกตัวอย่างเช่นตัวประกอบของสิบสองนักเรียนว่ามีอะไรบ้างคะจูกต้องค่ะเก่งมากนั่นก็คือมีเลขหนึ่ง มีสองนะคะมีสามมีสี่มีหกและมีสิบสองนะคะอ่ะต่อไปนะคะตัวอย่างที่สองนะคะนั่นก็คือเลขสิบหกสิบหกมีอะไรบ้างถูดต้องค่ะมีหนึ่งมีสองมีสี่มีแปดและมีสิบหกนะคะโอ้คอยอาจจะคิดเล็กน้อยนะคะขออภัยนะคะจริงๆคือเลขแปดนะคะอ่ะ ทีนี้มาดูการพิจารณาเศษส่วนในรูปทศนิยมเราจะพิจรารณาอะไรนะคะมาดูกันนะคะเช่นนักเรียนสามารถเขียนตัวส่วนนะคะตัวส่วนที่มีตัวส่วนเป็นตัวประกอบขอสิบของร้อยหรือของพันในรูปทศนิยมได้หรือไม่นักเรียนเขียนได้นักเรียนก็อาจจะทาเศษส่วนนั้นให้มีตัวส่วน,นเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันโดยการหา ัวประกอบของจํานวนนับก็คือตัวที่อยู่ข้างล่างตัวส่วนเองนะคะเพราะเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นร้อยเป็นสิบเป็นพันเมื่อเขียนในรูปทศนิยมจะได้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งหรือสามตำแหน่งตามระดับนะคะ,อะพอเรารู้เสร็จปุ๊บเรามาดูว่า,ถ,าถ้าคุณครูให้เขียนเศษหนึ่งส่วนห้าในรูปทศนิยมน,นักเรียนจะเขียนได้ยังไงนักเรียนบอกครูได้ไหมคะ เราจะต้องพิจารณาที่ตัวส่วนตัวส่วนนั่นคือเลขห้าถามว่าเลขค่าเป็นตัวประกอบของอะไรใช่ค่ะเก่งมากเลขค่าเป็นตัวประกอบของสิบนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตัวประกอบของสิบห้าคูณอะไรหละ่ะได้สิบใช่ค่ะห้าคูณสองได้สิบเมื่อเราคูณตัวส่วนเราก็ต้องคูณตัวเศษด้วยนะคะ จะต้องมาคูณทั้งเศษและส่วนเราก็นํามาคูณนะเอาสองมาคูณทั้งเศษและส่วนเราก็จะได้เศษสองส่วนสิบนะพอเศษสองส่วนสิบเมื่อกี้ครูบอกว่าถ้าส่วนได้สิบนั่นก็คือทศนิยมกี่ตําแหน่งคะใช่ค่ะนั่นก็คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนั่นเองนะคนะเราก็จะเขียนเศษสองส่วนสิบในรูปทศนิยมได้ก็คือ0.2นย์จนั่นเองนะคะ มาดูต่อไปตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่หนึ่งก็คือเศษห้าส่วนสี่นะคะเศษห้าส่วนสี่ทยังไงต้องพิจารณาที่ตัวส่วนค่ะตัวส่วนเป็นเลขสี่เลขสี่เนี่ยเป็นตัวประกอบของอะไรใช่ค่ะนักเรียนท่องแม่สี่ปรากฏว่าสี่คูณสได้สิบสองจะเป็นตัวประกอบของสิบได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวประกอบของหนึ่ง ร้อยค่ะใช่ค่ะแล้วดูสิว่า4คูณอะไรได้100หรือนักเรียนเอา100มาตั้งแล้วหารด้วย4คำตอบก็คือเป็น25 4สิคูณย5ได้100นักเรียนก็เขียนโจทย์ไว้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เอา25มาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะเราก็จะได้คำตอบเป็น125่งส่วนหนึะคะเพราะฉะนั้นตัวส่วนเป็น100นะคะตัวส่วนเป็นหนึ แล้วนักเรียนคิดว่าหนึ่งร้อยทศนิยมกี่ตำแหน่งคะใช่ค่ะเก่งมากนะคะหนึ่งร้อยก็คือทศนิยมสองตำแหน่งนั่นเองนะคะเราก็เขียนตัวเศษไว้นะคะตัวเศษก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วใส่ทศนิยมไปสองตำแหน่งนะคะก็จะได้หนึ่งจุดสองห้านั่นเองอ่ะ,อะข้อที่สองนะคะเรามาดูกันข้อที่สองเป็นเศษแปดส่วนสิบหก น,นักเรียนคิดว่า16เป็นตัวประกอบของอะไรคะอ่าใช่ค่ะ16ไม่มีตัวประกอบของสิบไม่มีตัวประกอบของร้อยนะคะไม่ได้เป็นตัวประกอบของสิบไม่ได้เป็นตัวประกอบของร้อยแต่ถามว่าถ้าเราจะทําเศษ8ส่วน16ให้เป็นเศษส่วนย่งต่าก่อนได้ไหมได้นะคะเราก็เลยทำเลยทำได้เท่าไหร่นั่นเองนะคะทำได้ เท่าไรนั่นเองก็คือเอา8มาหารนะคะ8มาหารทั้งเศษและส่วนนะคะเราก็จะได้เศษ1ส่วน2แล้วปรากฏว่าไอ้เศษ1ส่วน2เนี่ย2มันเป็นตัวประกอบของ10นะคะเราก็เลยเอาสองคูณกับหทั้งบนและล่างหรือทั้งเศษและส่วนนะคะก็จะได้เศษ5ส่วน10ใช่ค่ะสิบ เป็นทศนิยม 1, หนึ่งตำหน่งถ้าเราจะเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมนะคะส่วนสิบก็คือทศนิยม 1, หนึ่งตำหน่งนั่นเองน,นะคะเราก็เลยจะได้คำตอบในข้อนี้ก็คือเศษห้าส่วนสิบเขียนให้เป็นทศนิยมได้ก็คือศูนย์จุดห้านะคะออะนะคะเก่งค่ะ,ะส่วนมาดูตัวอย่างที่3กันตัวอย่างที่สามมันเป็นอ่า จำนวนพระนะคะการทรําเศษส่วนให้เป็นจนํานวนอาจําการทำำําจํานวนพระให้เป็นเศษส่วนหรือเป็นเศษเกินนั้นก็ได้นะคะทําได้ตัวเนี้ยเราจะทําได้สองวิธีมาดูวิธีแรกกันค่ะวิธีแรกคุณครูแยกตัวจํานวนนับออกมานะคะจานวนนับก็คือตัวที่อยู่ข้างหน้านั่นก็คือสองนั่นเองนะคะสองบวกกับเศษสี่ส่วนห้า แต่ถามว่า5เป็นตัวประกอบของ10นะคะเราก็เลยจะได้5คูณกับ2นะคะก็ทำตัวส่วนให้มันเป็นส่วนสะิบะมันก็จะได้2บวกกับ0ูนะคะศูก็เท่ากับ2 8นั่นหรือบางคนไม่ถนัดวิธีนี้นักเรียนก็อาจจะเปลี่ยนจำนวนคาะเป็นเศษเกินแล้วก็หาตัวประกอบแล้วก็ทำการคูณเป็นปกติได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น เมื่อกี้ใครยังไม่เข้าใจหรือสงสัยอะไรนะคะก็ถามคุณครูได้นะคะทางชั้นไลน์นะเพราะฉะนั้นนี่คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นะคะให้นักเรียนมาดูกันค่ะข้อที่1แบบฝึกหัดข้อที่1ก็คือเศษสามส่วน2คะแบบฝึกหัดข้อที่สองเศษหนึ่งส่วนสี่ข้อที่ 2, สามเศษห้าสิบหกส่วนยี่สิบห้าข้อที่ 3, ส 5, ี่เศษ4ี่สห้าส่วนสิบสอง และข้อที่ห้าเศษหนึ่งเศษเจ็ดส่วนยี่สิบข้อที่หกค่ะห้าเศษหนึ่งส่วนสี่และข้อสุดท้ายนะคะหนึ่งเศษยี่สิเอ็ดส่วนยี่สิบห้านะคะนักเรียนทําในสมุดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ส่งคุณครูมาทางแชทหลังนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ